อย่า วิ่ง เราเสียเงินเริ่มมา สำรวจหากระมังเข้าครัวอะไรกันดีกว่า โอเค นี่ด่านใหม่นะ อุ้ย เก็บเลย แล้วก็ขึ้นไป เอ้า มาเจออีกแล้ว โอ้ แล้วก็ปิ้ว ตาตาปิ้ว ตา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 ปิ้ว วัสซะ โอ้ ตอนนี้ ต้องรีบไปป้องกันก่อน ด้วยความเร็วสูง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนนี้กำลังไปนะ โอเค ตอนนี้ โอ้ย ครับ เราตีก่อน เราคิดว่าเราไปจัดการสีเขียวกันดีกว่า นะ เดี๋ยวตอนนี้มีน้อยมาก ไปเลย การจัดการสีเขียวครั้งนี้ อ้าว มาลูกชั่วๆ ไปก่อนละ จะมีคนยอมเสียสละไป ซึ่งไม่ใช่ผม เพราะผมยังไม่ได้กราบที่ขุดหรือว่าบลาบลาบลาอยู่เลย ต้องรีบไป โอ้ โอเค เรียบร้อย มา เรียบร้อย ไปรับของมาเมื่อกี้ ขอเลย ต้องรอที่ขุดสีทอง โอ้ ตอนนี้ทองก็มีเยอะ น่าจะทำได้ โอเค มา แล้วก็ลุย ลุยด้วยการขุด หวังนะมันยังไม่มีไม้ ต้องมีคนยอมเสียสละเลยไปสู้ โอเค รู้ละ มาสู้กันก่อนเพื่อน เพื่อนสู้ก่อนเดี๋ยว ฉันกำลังจะไปสู้ <laughs> ฉันขอมาเก็บก่อน แล้วฉันจะไปสู้ พวกเธอโมโหมากเลยเหรอ วิ่งแล้ว วิ่ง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  อ้าว ตก wait a minute ถือว่าเป็นการบุกเลยนะ ตานี้บุกอย่างเดียว ไม่ฟังคำสั่งใครแล้ว อุ้ย อยา อยา ลุยอย่างเดียวฮะ ตานี้ มีแค่ดาบไม้ใช่ไหม ไอตัวยิงธนูเมื่อกี้อยู่ไหน จะไปสู้ด้วยดาบไม้ เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนอาจจะทำบ้า ทำอะไรบ้าๆไปยังไงอะ เฮ้ย อะไรน่ะ นายทำอะไร นายกำลังคิดอะไรอยู่ โอ้ย เอา ขอบคุณ ฉันเอาดาบเพชรมาให้ ก็พออยู่ พอมีชีวิตรอดอยู่ได้ มา ไปลงทุนซื้อขวานไป มา ในมุมกล้องไปที่ตา ตา ตา โอเค เรียบร้อย เราก็ซิ่งกันก่อน เราไปลุยที่สีน้ำเงิน สร้างความปล่อยป่วน ขั้นโหด คือตอนนั้นผมก็เล่นอยู่นะ แต่ผมไม่ได้อัดคลิป ผมสามารถทำถล่มทลายไปได้ โอเค แล้วก็หลั่น ทีเดียว แล้วก็พร้อมกับวางให้ แล้วก็วิ่ง ตอนนี้สีเขียวคือมีแต่เดทนะ สีเขียว สีเขียวก็เคยเป็นนี่เดทตลอดมา โอ้โห ฮะ มานี่ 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 ฉันจะฆ่าแก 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 ตายไปแล้วหนึ่งศพ มา สองศพ อ่ะ ตายรวยตอนนี้ โอ้ย สีน้ำเงินเหมือนอีกตัว ใช้วิธีล่ออีกแล้วฮะ ก็ขอบคุณนะที่ล่อให้ ล่อให้ คือเหมือนสีน้ำเงินกับเราเป็นมิตรกัน เร็วเร็วเร็ว รีบ โอเค อย่างนั้นก็ แล้วก็วิ่ง อ้าว ในที่สุดฉันก็แก้แค้นได้ เหมือนสีเรา ยังพออยู่ โอ้ สีเราไม่แค่สาม อันนี้ต้องเตรียมอย่างแน่นหนา โอ้ เหมือนสองคนนี้แน่นหนาพอละ สีฟ้ากำลังจะเดสมอลเล่งละ สีแดงด้วย สีฟ้า โอ้ย ต้องรีบเก็บ มันจะไม่ขอเพื่อนละ เราเอาอาวุธเนี่ย มา ลูกกัน เอาชุดเกราะแค่เดียวพอ โอ้โห หายไปหมดเลย โอเค มา รองเท้า โอ้ย ดีนะ เงินไม่พอ เงินพอเมื่อกี้เงินสลายหายไปหมดเลย โชคดี สี โอ้ย สีแดงมันโหด เพื่อน ไม่ต้องไปสู้กับมัน อ้าว มานี่ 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 ตอนนี้โมโหจัดนะฮะ โอเค เป็นการชนะได้อย่าง โอ้โห เย้ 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 โอเค อยากดูรางวัลเอก ชอชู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 ชอตาดีดูตาดีดาดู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  โอเค เราจะสู้สองครั้ง ครั้งนี้เราจะลอง กันลองกันตองกันละตองชนะอีกครั้งนะ คือพูดง่ายคือเราต้องมีคนเสียสละคนหนึ่ง ไปขุด โอ้ มา เราต้องไปขุด เอา ช็อต ช็อต เฮ้ย เนี่ยมีดเล็กเหมือนกันเลย ไม่เคยได้มีดโตเลย ผมจะสู้ กดเตียงตัวเอง คุณเป็นทีมตัวเอง เฮ้ย หนูว่ามีแค่4คนจริงๆ อย่าขุดเลยดีกว่า โอเคมา ไม่ ใช่ อัน คน นี่ ลองเอาสักอัน เดี๋ยวได้ของแกะฟรีมา คืออาจจะคุมเตียง คือเพื่อนไม่สนใจการคุมเลย เอาหินมาด้วยเพราะความยาก เราจะบุกตอนนี้ก็ไม่ได้ ยังไม่มีที่ขุด แล้วก็เดทไป ตอนนี้โอเค แล้ว เราต้องเอามีดเหล็กแล้วที่ขุดเหล็กแล้วกรรไกรไปเอาที่เร็วอย่างนี้น่าจะมีแค่กรรไกรก็น่าจะพอ ตอนนี้ต้อง โอ้ย เพื่อนอย่าแย่งกันขอให้ศัตรูมันบุกมาเถอะสาธุศัตรู บุกมาปุ๊บแล้วก็จะ โอ้โหเดี๋ยว เฮ้ยตอนนี้สีเขียวมันซ่า แต่แค่3คนสุดท้ายอ่ะของสีเขียวมันซ่ามาก ซ่าจนจะเดทเดี๋ยวต้องไปจัดการสีเขียวก่อน ไม่มีมาขุดของเรา ไปจัดการสีเขียวกันเลย โอ้ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง ต้องให้สีแดงจัดการ โอ้ย โอ้ย วิ่ง เตียงการ105ตลก กระโดดกระโดดกระโดด เร็วเร็วเร็วหมุน ตอนนี้เอา มีคนมาแล้วจะบุกแล้ว โอเค เอาเหล็กสิ มา แล้วก็ลุย คนแก่ไม่ต้องพูดอ่ะ อาจจะลุยสีที่กวนมาอย่างแรก ก็คือสีแดงได้เดสมอลลิง คือสีแดง สีแดงก็ต้องมีสีเหลือง สีเหลืองก็ต้องจัดการสีน้ำเงิน ใช่ นี่คือประโยคที่บ้าบอมาก ลอง แอบไปเก็บเงินของสีเขียว แล้วก็ไปซื้อร้านค้าของสีเขียวด้วย ตอนนี้สีเขียวเดทไปแล้ว ก็รีบมา วิว มา โอเค เท่าที่ผมเห็นนะ เหมือนมันจะมีไม้ด้วยจะต้องซื้อขวาน มา ต้องวิ่งก่อน ต้องจัดการตัวนี้ก่อนมา อาจจะมาลุ อิวซีอิว โอเคเดทไปแล้ว ต้องการเพชร เพชรมาอัพเลเวลมา เพชร ความจริงมันนานมากๆเพชรมา 2-3 อัน ก็เรียบไป ของด้านความเร็ว มาแล้ว เหลือแค่ที่เดียว ขอบคุณนะ ทำไม แกรู้ยังว่าฉันกำลัง เหลือก็แค่จัดการ โอ้ยโอ้ย เฮ้ยมีด enchant นะเฮ้ย มาอยู่ไหนอยู่ไหนมามา โอ้ยโอ้ยอะไรใครตีมานี่ มา โอ้มาอีกแล้ว นี่ใช่ไหมตัวที่ยิงธนูที่มันจะมาจัดการแล้วโอ้ย เรียบ ที่หนึ่งเหมือนเดิม